สำหรับทีมฟุตบอลแล้วนะครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆ เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคเลยนะครับ ที่ทำให้ผลงานของแต่ละทีมค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้แต่ละฤดูกาลของทีมนั้นๆนะครับ เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเป้าหมายได้สำเร็จตามที่ตัวเองตั้งไว้ลิเวอร์พูลเองนะครับคือหนึ่งทีมที่เคยมีปัญหาเรื่องต่างๆ เหล่านี้มาประสบพบเจอกันบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟนบอลลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะลุ้นเหลือเกินว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์บาดเจ็บซ้ำซากของผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นตัวหลักๆแต่ในฤดูกาลนี้นะครับมันมีเรื่องที่แปลกอยู่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน ว่า อาการบาดเจ็บของผู้เล่นยังวนเวียนนะครับไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่องแต่ ในมุมกลับกันนะครับผลงานของลิเวอร์พูลกลับไม่ได้อ่อนด้อยลงไปเลยมันมีเหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาหรือไม่ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าลิเวอร์พูลเองนอกจากมีอาการบาดเจ็บเหมือนกับทุกๆทีมแล้วแต่ความสม่ำเสมอมันดันเกิดขึ้นมาในฤดูกาลนี้เพราะว่าอะไรข้อแรกเลยนะครับเรามาดูกันเพราะว่าเหตุผลที่หนึ่งก็คือเรื่องของระบบการเล่นของเจอร์เก้น คล็อปป์เจอร์เก้น คล็อปป์จะเน้นระบบนะครับในการเล่นการวางแผนที่ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการคัดเลือกผู้เล่นลงไปประจำตำแหน่งที่ตัวเองต้องการอยากจะให้เล่น ระบบถูกออกแบบมาแล้วก็ยืนพื้นเป็นเป้าหมายหลักสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวผู้เล่นอาจจะมีศักยภาพที่แตกต่างกันแต่อย่างไรก็ดีเรื่องของรูปแบบการเล่นที่ออกมาโดยระบบมันก็ยังจะมีแพทเทิร์นมีรูปแบบต่างๆที่ค่อนข้างจะตายตัวและชัดเจนและช่วยให้ผลงานมันสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับจริงอยู่ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปสู้ตัวหลักนะครับที่มีความสามารถมากกว่าแต่ ไม่ค่อยได้นะครับแต่ ถึงแม้ว่าศักยภาพมันอาจจะลดน้อยลงไปแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลไม่ได้ตกต่ำดำดิ่งไปอย่างที่เคยเป็นมาในแต่ละฤดูกาลนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังเน้นนะครับให้ทุกอย่างในเรื่องของระบบมันคือ ปัจจัยสำคัญนะครับที่จะต้องลิเวอร์พูลจะต้องใช้แล้วก็ยืนรูปแบบอย่างนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับในช่วงเวลาที่นักเตะตัวหลักยังบาดเจ็บอยู่ ข้อสองเลยนะครับเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วก็มันมีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของการปรับแท็กติกหรือการแก้เกมต่างๆนานาที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้แสดงออกมาในฤดูกาลนี้แล้วว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสนามระหว่างเกมหรือแม้กระทั่งการแก้ไขปัญหาและปรับวางระบบรูปแบบแล้วก็นักเตะที่จะลงเล่นก่อนเกมการแข่งขันได้ค่อนข้างแม่นยำและมีประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับเราจะสังเกตเห็นบ่อยครั้งมากเลยที่ลิเวอร์พูลนะครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกับครึ่งเวลาแรกที่มีปัญหามักจะ ถูกปรับแล้วก็ทำให้ครึ่งหลังเกมสามารถยกระดับขึ้นมาได้ หรือเช่นเดียวกันกับการที่เปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวสำรองลงไปแล้วสามารถนะครับมีผลงานที่ดีขึ้นแล้วท้ายที่สุดลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะเดินหน้าเก็บเป้าหมายได้ตามที่ตัวเองต้องการได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ครับยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาการบาดเจ็บยังไม่สามารถที่จะทำอะไรนะครับให้ผลงานของลิเวอร์พูลมันลดถอยประสิทธิภาพลงไปได้เพราะมันสมองของเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ทีมงานนั่นเองนะครับข้อที่สามเลยก็คือลิเวอร์พูลนะครับโชคดีอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมี อ่า academy ของตัวเองที่สามารถที่จะผลิตเด็กขึ้นมาแล้วก็ สามารถที่จะนำมาใช้งานได้ค่อนข้างเยอะซึ่งในฤดูกาลนี้เป็นสิ่งที่จะออกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลใช้เด็กจาก academy ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะมีผลงานที่ถูกจับตามองว่ามีความสามารถไม่แพ้กับรุ่นพี่ที่ตัวเองอ่า ได้ลงมาเล่นนะครับแทนที่ในช่วงเวลาที่รุ่นพี่ต่างๆบาดเจ็บนะครับที่สำคัญเลยมันต้องมองไปที่ตัวผู้จัดการทีมด้วยเช่นเดียวกันว่ากล้านะครับกล้าที่จะให้โอกาสเด็กเหล่านี้กล้าที่จะเปิดทางนะครับให้ผู้เล่นดาวรุ่งได้ลงไปสัมผัสบรรยากาศและการเล่นต่างๆได้มากยิ่งขึ้นเช่นกัน และในอีกมุมหนึ่งก็คือเด็กเหล่านี้นะครับสามารถที่จะฉกฉวยโอกาสของตัวเองนะครับเมื่อที่เมื่อตัวเองได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ทีมงานให้ลงเล่นด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยก็เลยทำให้ในช่วงเวลาที่ทีมลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแต่การใช้ดาวรุ่งของทีมยังสามารถตอบโจทย์ของลิเวอร์พูลได้มากขึ้นมันก็เลยทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับแม้ว่าในช่วงเวลานั้นๆอาจจะมี ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นมากขึ้นก็ตามนะครับข้อที่สี่เลยนะครับข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าบรรดาตัวสำรองนะครับใน ในทีมลิเวอร์พูลหลายหลายคนนะครับในฤดูกาลนี้สามารถที่จะ up ตัวเองนะครับแล้วก็ยกระดับการเล่นของตัวเองกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อทีมจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวสำรองหรือตัว standby ต่างๆที่มักจะ เป็นตัว สำรองอยู่ข้างสนามแต่ในช่วงเวลาผู้เล่นหลักบาดเจ็บพวกเขากลับมาลงสนามแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้ไม่ต้องใครเลยนะครับเอาง่ายๆเลยตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนั่นก็คือโจโกเมสนะครับที่สามารถที่จะถูกจับลงในตำแหน่งไหนและตอนนี้การปักหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเขาก็ทำให้เขาเองได้รับคำชื่นชมจากฟอร์มการเล่นหรือแม้กระทั่งการถูกจับมาเล่นเป็นฟูลแบ็กทางด้านขวานัดล่าสุดนะครับเล่นทั้งสองฝั่งเลยก็สามารถเปิดบอลทำแอสซิสต์ให้ทีมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ ตัวสำรองของลิเวอร์พูลสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งได้ทันเวลาพอดีนะครับไม่ใช่ แค่โจโกเมสคนเดียวเคอร์ติสโจนก็เข้าข่ายเช่นเดียวกันนะครับแต่เคอร์ติสโจนนี่ดีไปจนถึงขนาดที่ว่า เริ่มกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเองแตกต่างจากทีมอื่นๆเหมือนกันนะครับข้อที่ห้าเลยนะครับลิเวอร์พูลเอง โชคดีอย่างหนึ่งที่ในฤดูกาลนี้นะครับการ rotation ของลิเวอร์พูลสามารถที่จะ ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วการ rotation ของลิเวอร์พูลมันเกิดขึ้นจากการที่ลิเวอร์พูลเองไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับการลงเล่นในยูโรป้าลีกทำให้ลิเวอร์พูลเองสามารถที่จะพักผู้เล่นแล้วหากผู้เล่นนะครับมีความสดหรือมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้เจ็บหนักมากมายหรือการ rotation มีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้นักเตะที่บาดเจ็บสามารถได้พักแข้งแล้วก็ทยอยทยอยกลับมาสู่ทีมแล้วก็ค่อยๆเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเวลานั้นๆของแต่ละช่วงเวลากลับมาสู่ความ ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเลือกของเจอร์เก้น คล็อปป์ทยอยทยอยมีให้เลือกใช้งานอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าการไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับในฤดูกาลนี้สำหรับลิเวอร์พูลต้องยอมรับว่ามันมีส่วนช่วยที่ทำให้ ผลงานในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลค่อนข้างดีด้วยเพราะว่าจะได้ตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างสดนะครับลงสนามอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับความแข็งแกร่งในเรื่องต่างๆไม่พอนะครับลิเวอร์พูลเอง มีทีมสปิริตที่แข็งแกร่งมากซึ่งตรงนี้นะครับถูกวางรากฐานเอาไว้นานพอสมควรแล้วแล้วทีมสปิริตต่างๆเหล่านี้ถูกนำไปใช้แล้วก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่การเป็น academy ของ นักเตะลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันนักเตะใหม่ที่เข้ามานะครับก็ถูกปลูกสร้างนะครับแล้วก็พยายามที่มีนักเตะเก่าๆทำให้เห็นว่าทีมสปิริตของลิเวอร์พูลนั้นมีความยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งเพียงใดทำให้ท้ายที่สุดแล้วนะครับเพื่อพวกเขากลับมาลงสนามไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่ทีมตัวสำรองหรือทีมดาวรุ่งเมื่อได้มาเล่นร่วมกันแล้วทีมสปิริตของลิเวอร์พูลยังสามารถมีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลแพ้ยากในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้กลายเป็นจุดเด่นนะครับของลิเวอร์พูลที่หลายๆทีมให้การยอมรับนับถือเลยนะครับว่าลิเวอร์พูล มีหัวใจที่แข็งแกร่งมากนะครับทั้งเด็กทั้งรุ่นพี่รุ่นใหญ่ทุกคนมีในเรื่องนี้เต็มตัวไปหมดเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลสามารถแซงกลับมาชนะ คู่แข่งได้บ่อยครั้งนะครับในช่วงสถานการณ์ที่เป็นรองลิเวอร์พูลเองทำได้ดีนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลคร่าวๆนะครับที่ เพราะอะไรนะครับลิเวอร์พูลถึงยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งปัจจุบันชนะรวดมาห้านัดในทุกรายการการแข่งขันแล้วซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่นักเตะลิเวอร์พูลยังบาดเจ็บกันอยู่มากมายเต็มไปหมดเลยแต่ยังสามารถรักษาความสมดุลและเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอนี่ก็คือสิ่งที่เป็นข้อดีนะครับแล้วก็พอจะทำให้ทุกคนรับทราบกันแล้วว่าเพราะอะไรนะครับในช่วงที่นักเตะบาดเจ็บลิเวอร์พูลยังถึงมีฟอร์มที่แข็งแกร่งแบบนี้ครับ